ความเสี่ยงจากแฮกเกอร์ที่ใช้กลยุทธ์หลอกลวงผ่านอีเมลกลายเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างมากในช่วงนี้ ซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นข่าวร้าย แต่ที่น่าสนใจคือวิธีการโจมตีเหล่านี้เริ่มพัฒนาไปสู่ระดับใหม่ที่จะทำให้เราต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิม และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไปอย่างสำคัญในวันที่การฉ้อโกงออนไลน์กลายเป็นเรื่องธรรมดา แต่กลับมีรายละเอียดบางอย่างที่เราไม่ควรมองข้าม ซึ่งอาจเป็นเปราะบางที่จะทำให้ความปลอดภัยของข้อมูลและทรัพย์สินของเราถูกโจมตี โดยง่ายดายที่ผ่านมามีการรับแจ้งว่ามีผู้เสียหายจากการถูกส่งอีเมลที แนบลิงก์ปลอมจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา บลจ.ฟินันเซียไซรัส และบริษัทบางกอกแอร์เวย์ ซึ่งในจำนวนนี้มีผู้คลิกลิงก์ถึง สามพัน ราย แต่ร้ายแรงที่สุดก็คือมีผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านลิงก์ปลอมแล้วหนึ่งราย ซึ่งยังไม่มีรายงานความเสียหายรุนแรงในขณะนี้ แต่ความจริงก็คือเป็นสัญญาณเตือนว่ามิจฉาชีพกำลังหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อหนีรอดจากการปราบปรามของรัฐบาลให้ได้มากที่สุด นายไชยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์นี้หลังจากการประชุมเพื่อหารือแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการใช้อีเมลที่แอบแฝงลิงก์หลอกลวงในเรื่องเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งพบว่าการโจมตีนี้ไม่ได้มาจากแฮกเกอร์ธรรมดา แต่เป็นการแฮกเข้าไปในบัญชีของสี่บริษัทสำคัญโดยผ่านบริการของบริษัทที่ให้ส่งอีเมลจำนวนมากเช่น แท็กซี่เมล ซึ่งเป็นบริการส่งอีเมลแบบกลุ่มที่ใช้กุญแจยืนยันตัวตนสองชั้น Two Factor Authentication และระบบ โอ ที พี One Time Password ที่มีระยะเวลา หาระใช้งานให้ยืนยันตัวตนเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ก็พบว่าช่องว่างของระบบนี้คือรหัส โอ ที พี ซึ่งเป็นตัวเลข หก หลักถูกตั้งให้สามารถใช้งานได้นานเกินความจำเป็นทำให้แฮกเกอร์มีโอกาสทดลองใช้เทคนิคบีทค้นหาชุดรหัสที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุให้เกิดความเสี่ยงสูงขึ้น ในขณะเดียวกันหน่วยงานด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้ดำเนินการบล็อกลิงก์ปลอมราว หนึ่งร้อย ลิงก์จากที่แฮกเกอร์ใช้แพร่กระจายข้อความหลอกลวงแล้ว และพบว่าทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการใช้งาน ไอ พี ที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากต่อการติดตามและจับกุมการตรวจสอบนี้เป็นขั้นตอนสำคัญ แต่ก็ยังชี้ให้เห็นว่าความปลอดภัยอาจไม่เพียงพอ และมีช่องโหว่ในระบบกระบวนการยืนยันตัวตนบางระบบอาจใช้เวลานานเกินกว่าที่ควร ซึ่งเป็นเรื่องที่ควรได้รับการพิจารณาอย่างจริงจัง ในด้านการจัดการดูเหมือนว่าจะมีการดำเนินมาตรการหลายระดับเช่นการบังคับให้หน่วยงานและบริษัทต่างๆปรับปรุงวิธีส่งอีเมลการดำเนินการตามกฎหมายไทยในการลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงการเรียกให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปชี้แจงข้อมูลและความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคลในอีกไม่กี่วันที่จะมาถึงนอกจากนี้ยังได้รับมอบหมายให้หน่วยงานด้านการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี ซี ตรวจสอบข้อมูลที่อาจรั่วไหลรวมถึงให้ผู้ให้บริการส่งอีเมลแบบกลุ่มปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยให้เข้มงวดยิ่งขึ้นเพื่อให้สามารถปกป้องข้อมูลของลูกค้า หาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนไม่ควรมองข้ามในอนาคตอาจถึงเวลาที่ทุกองค์กรและหน่วยงานต้องปรับกลยุทธ์ด้านความปลอดภัยให้เข้มแข็งที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มแฮกเกอร์สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดแล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับแนวทางป้องกันและความปลอดภัยในโลกดิจิทัลนี้ ควรมีการปรับปรุงในจุดไหนอีกบ้างถึงจะป้องกันได้ดีที่สุด